6 ข้อเสียนอนน้อย เชื่อว่าหลายท่านนะครับ ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าการนอนก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะทำให้ร่างกายได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้เรา refresh กลับมามีพละกำลังนะครับ ร่างกายเหมือนกับซ่อมแซมนะ ส่วนที่สึกหรอต่างๆ ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพละกำลังนะ เพราะเราได้พักผ่อนอวัยวะต่างๆแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราอดนอนนะครับ หรือนอนน้อย บางคนนอนน้อยนะครับ จะส่งผลเสียอะไรกันบ้างครับ ก็เชื่อว่าถ้าเรานอนน้อยเป็นประจำเลย 6 ข้อนะครับ หรือ 6 ผลเสียจากการนอนน้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าคนที่ชอบนอนน้อย ไม่ว่าจะนอนน้อยจากการที่ไม่ค่อยจะนอนเองนะครับ หรือนอนน้อยจากการหลับหลับตื่นตื่น นอนน้อยจากการที่นอนน้อยก็คือนอนแล้วคือนอนไม่ค่อยหลับทำให้นอนน้อยนะครับ หรือการนอนน้อยที่เกิดจากการกรนนะทำให้หลับไม่สนิทหลับได้น้อยแบบนี้ ทุกๆอย่างที่กล่าวมาเนี่ยก็คือการนอนน้อย ก็คือพูดง่ายๆคือหลับสนิทน้อยนะครับ แบบนี้จะมีผลเสียอะไรบ้างนะครับ ท่านผู้ฟังที่นอนน้อยเป็นประจำก็อาจจะได้ ตระหนักรับรู้แล้วก็พยายามนอนหลับให้เป็นเวลานอนหลับให้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้านอนหลับมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลดีนะครับ ร่างกายได้พักผ่อนนั่นเอง ข้อแรกเลยครับ ถ้าเรานอนน้อย ข้อเสียข้อแรกก็คือ ถ้าเราขับรถนะครับ ไม่ว่าจะขับรถยนต์นะ หรือจะขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะอะไรครับ การนอนน้อยทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย ง่วงซึมนะครับ บางคนถึงขั้นหลับในเลยทีเดียว หรือบางคนนั่งทำงานที่โต๊ะอยู่ดีๆ ก็เผลอหลับไปเลยแบบนี้นะ เพราะว่าเรานอนน้อยจริงๆ ร่างกายก็พยายามที่จะหาวิธีพักผ่อนได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรต่างๆนะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าเราเผลอหลับในหรือ สติหลุดไปชั่วขณะแบบนี้ครับ เช่นถ้าขณะขับรถอยู่ เราเผลอหลับในไปกลางอากาศแบบนี้ก็อาจจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุ อาจจะไปเฉี่ยวไปชนอะไรได้นะครับ รวมทั้งถ้าเกิดเราทำงานกับเครื่องจักรนะครับ แล้วเครื่องจักรก็กำลังทำงานอยู่แต่เราเผลอนะครับ สับผงกนะครับ หรือเผลอหลุดไปแป๊บเดียวก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ รวมทั้งการทำงานที่ ลักษณะต้องปีนที่สูงงานก่อสร้างต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันครับ ข้อเสียข้อแรกนี้ฟังดูก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าบางคนก็ถึงขั้นเสียชีวิตเลย อุบัติเหตุขับรถ อุบัติเหตุเครื่องจักร อุบัติเหตุจากการทำงานก่อสร้างแล้วตกจากที่สูงแบบนี้ จริงๆสาเหตุหนึ่งก็มาจากการอดนอนนะ หรือการนอนไม่เพียงพอ ทำให้สมองนั้น ประมวลผลหรือตอบสนองช้าลงจนขาดความระมัดระวังความปลอดภัยต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่มีผลเสียจากการนอนน้อยนะครับก็จริงๆแล้วการนอนน้อยก็เกิดจากเรานอนน้อยเองหลับๆตื่นๆการกรนนะครับหรือ เราชอบนอนดึกๆอะไรแบบนี้แล้วบางครั้งต้องทำกิจกรรมแต่เช้าตรู่ก็ทำให้เรานอนน้อยมากๆแบบนี้นะครับ ข้อต่อมาครับข้อเสียข้อที่2 ข้อที่2นะครับก็คือ ทำให้สุขภาพองค์รวมนั้นแย่นะการพักผ่อนน้อยเนี่ยก็มีผลต่อ อวัยวะต่างๆเพราะว่าในช่วงที่เราพักผ่อนนั้นอวัยวะก็มีโอกาสในการซ่อมแซมแล้วก็พักผ่อนด้วยนะรวมไปถึงการพักผ่อนน้อยก็มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยทำให้ภูมิคุ้มกันนั้น ไม่มีประสิทธิภาพครับแล้วก็อาจจะทำให้ป่วยง่ายป่วยบ่อยเพราะภูมิต้านทานต่ำร่างกายอ่อนเพลียนะหรือบางคนเนี่ยนอนน้อยมากๆก็มีอาการบ้านหมุนแล้วก็ทำให้อาจจะล้มได้แบบนี้นะครับแถมจะมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคภาวะหัวใจวายโรคอื่นๆด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับเบาหวานเนี่ยเนื่องจากระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้ก็คืออาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคเบาหวานด้วย แล้วก็อาจจะเสี่ยงนะครับว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินแบบนี้โรคหลอดเลือดหัวใจการอดนอนร่างกายก็จะ มีโปรตีนเข้ามาเกาะสะสมที่หัวใจทำให้เส้นเลือดอุดตันครับแถมยังมีโอกาสเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงอีก ซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโรคที่ทำให้สุขภาพองค์รวมนั้นแย่นะเพราะฉะนั้นแล้วการพักผ่อนที่เพียงพอจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่3นะครับ การตอบสนองช้าลง สมองก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญในการควบคุมอวัยวะต่างๆนะครับถ้าหากสมองเราตอบสนองช้านะครับอวัยวะ ต่างๆก็จะรวนตามไปด้วยมีการศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแห่งสหราชอาณาจักรพบว่าการที่คนเรานอนน้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงพูดง่ายๆบางคนนอนน้อยมากๆ5ชั่วโมง4ชั่วโมงแบบนี้ครับก็จะส่งผลให้สมองสร้างโปรตีนชนิดหนึ่งที่เป็นตัวทำลายเซลล์สมองขึ้นมาและยังส่งผลถึงระดับภูมิคุ้มกันทั้งหมดของร่างกายที่ทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาทำลายเซลล์ต่างๆได้ด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วการนอนน้อยเนี่ยส่งผลเสียต่อสมองโดยตรงเลยนะเมื่อสมองไม่ได้พักไม่มีโอกาสซ่อมแซมตัวเองนะสมองก็จะมีอาการเบลอไม่มีสมาธิมึนงง การตอบสนองต่างๆก็ช้าลงร่างกายในการทำกิจวัตรต่างๆก็อาจจะช้าลงนะครับอันนี้ก็คือ ผลจากการนอนน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่นอนน้อยนะครับก็ต้องพยายามนอนให้มากขึ้นหรือถ้ารู้ว่าตัวเองนอนหลับสนิทไม่เพียงพอทำให้ตื่นมาเหนื่อยไม่ว่าจะโรคกรนนะหรือจะเป็นการทำกิจกรรมดึกๆดื่นๆนะแล้วก็นอนไม่เป็นเวลาก็ต้องปรับเปลี่ยนนั่นเองแหละครับ ต่อมาครับข้อ4ละข้อเสียของการนอนน้อยคืออะไรครับก็คือทำให้อ้วนง่ายด้วย การพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะไป รบกวนการทำงานของระบบย่อยอาหารด้วยครับระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายก็จะรวนแม้ว่าเราจะรับประทานอาหารเท่าเดิมแต่กลับเผาผลาญได้น้อยลง ทำให้เราก็รับประทานมากขึ้นนั่นเองเพราะหิวพลังงานจะมีการสะสมนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็เกินค่ามาตรฐานนั่นเองแล้วก็เป็นโรคอ้วนในที่สุดครับ เพราะเมื่อระบบย่อยอาหารมีปัญหาระบบขับถ่ายที่ทำงานต่อเนื่องก็จะได้รับผลกระทบด้วย ร่างกายที่แบบไม่ขับถ่ายเนี่ยก็จะเก็บสะสมไว้นานๆนะครับก็จะมีความเสี่ยงในโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็มีการศึกษาครับพบว่าศึกษาจากจำนวน 1,240 คนนะครับกับคนที่นอนไม่ถึง 6 ชั่วโมงก็จะมีอาการมะเร็งลำไส้เพิ่มขึ้น 47% เลยทีเดียวเชียวละครับพูดง่ายๆว่านอนน้อยนะครับทำให้ระบบเผาผลาญไม่ดีนะเผาผลาญรวนก็ทำให้น้ำหนักตัวนั้นเกินรวมไปถึงนะครับเมื่อระบบย่อยอาหารไม่ดีก็จะส่งผลต่อการขับถ่ายของเสีย แล้วก็ขับถ่ายของเสียไม่ได้ขับถ่ายเรื่อยๆก็มีผลต่อโรคมะเร็งลำไส้นั่นเองครับพูดง่ายๆว่าคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงนั้นมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองแหละครับ ข้อเสียข้อที่5ครับ ข้อเสียข้อที่5ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของความจำด้วยเพราะว่าคนที่นอนน้อยก็จะมึนๆงงๆนะครับบางครั้งทำอะไรไปก็ลืมไปแล้วอะไรแบบนี้พอจะมีงานศึกษาจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกันครับพบว่าคนที่นอนในช่วง 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มพบว่ามีผลต่อความจำความมีสมาธิอย่างมีนัยสำคัญ เป็นจากการทำงานของสมองเมื่อสมองไม่ได้รับการพักผ่อนไม่ได้รับการซ่อมแซมตัวเองเท่าที่ดีครับประสิทธิภาพในการคิดการใช้เหตุผลการแก้ปัญหาและสมาธิลดลงก็จะส่งผลต่อความจำทำให้มีอาการขี้หลงขี้ลืมได้บ่อยๆนะเคยเจอไหมครับว่าวันไหนเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเนี่ยเราทำอะไรไปบางทีเราก็ลืมแล้วผ่านไปแป๊บเดียวนะนั่นเกิดจากภาวะสมองล้านะซึ่งจะมีความเสี่ยงในโรคของสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ในอนาคตด้วยการนอนน้อยนะครับเสี่ยงอัลไซเมอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วใครนอนน้อยต้องนอนให้หลับสนิทให้เพียงพอต่อวันนะรวมทั้งถ้าเกิด เป็นปัญหาในการพักผ่อนเช่นการกรนนะครับหรือทำกิจวัตรดึกๆดื่นๆในทุกๆวันนะก็ต้องปรับเปลี่ยนกันทำให้เรา นอนหลับเป็นเวลาก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยทีเดียวเชียวละครับ คราวนี้ข้อสุดท้ายแล้วครับผลเสียข้อที่6นะครับ ข้อที่6นะครับถ้าเรานอนน้อยแล้วก็จะทำให้เรานั้นอารมณ์มันแปรปรวนนะ คือหงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้ครับการอดนอนการนอนน้อยนะมีผลทำให้นาฬิกาชีวิตหรือไบโอคล็อกนั้นทำงานผิดปกติซึ่งส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกกระบวนการคิดยิ่งอดนอนมากสมองก็ยิ่งตื้อขาดสมาธิความจำไม่ดี พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อยก็มีอาการของอาการหงุดหงิดนะครับอารมณ์แปรปรวนความอดทนก็ต่ำด้วยนะซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การเกิดภาวะซึมเศร้าได้ในอนาคตนั่นเอง แล้วคนที่มีภาวะซึมเศร้าก็นำไปสู่การคิดฆ่าตัวตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาการที่พบบ่อยก็คือผู้ป่วยโรคซึมเศร้าก็คือมีอาการนอนไม่หลับนะ โดยอาจมีผลกลายเป็นคนนอนไม่หลับเรื้อรัง ดังนั้นการนอนให้เพียงพอ ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะต้อง กระทำนะครับ เช่นเราอาจจะต้อง ฝึกสมาธิฝึกจิตนะครับ เราอาจจะปรับเปลี่ยนหมอน ปรับเปลี่ยนที่นอนให้สะอาด แสงไฟในห้องมืดสนิทนะครับ ดื่มน้ำให้พอเหมาะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือต้อง นอนให้เป็นเวลาด้วย อย่างสม่ำเสมอ บางคนติดเกมติดทำนู่นทำนี่ดึกๆดื่นๆทุกวันแล้วก็ต้องตื่นเช้าครับ ก็นำมาซึ่งการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอในแต่ละวัน ซึ่งการพักผ่อนไม่เพียงพอนั้น มีข้อเสียต่างๆมากมาย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะ ถึง 6 ข้อเลยทีเดียว แล้วข้อที่มีความสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คืออารมณ์นั้นแปรปรวนไปด้วยนะ เพราะว่าสมองเราตื้อๆทำอะไรก็หลงๆลืมๆครับ ล้วนแล้วแต่ไม่ดีทั้งนั้นแหละ แล้วท่านผู้ฟังนอนหลับเพียงพอไหมครับ นอนถึง 8 ชั่วโมงต่อวันไหม ถ้านอนไม่เพียงพอก็ต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ 6-8 ชั่วโมง ถ้าให้ดีก็ 7-8 ชั่วโมงก็จะเป็นการดี แต่ตัวเลขนี้ต้องเป็นการพยายามนอนหลับให้สนิทด้วยนะครับ เพราะบางคนเนี่ยนอนเยอะแยะไปหมด แต่จริงๆนอนไม่หลับ หลับไม่สนิทนะ ซึ่งก็ตื่นมาก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่หายเพลียเลย พละกำลังยังไม่กลับมาเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องนอนให้เพียงพอก็จะส่งผลดีนะครับ วันนี้พูดถึง 6 ข้อเสีย จากการนอนน้อยครับ